เขียน 1 บนทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เขียน 2 บนทรงกลม เขียน 3 บนทรงกระบอก เขียน 4 บนกรวย มีภาพมาให้นะคะ แล้วให้เขียนหมายเลข ลงไปบนภาพ มาดูนะคะ เขียนหมายเลข 1 บนทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เรามาดูก่อนนะคะว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เป็นแบบใด ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ก็จะมีลักษณะดังภาพที่เห็นนี้นะคะ ทั้งหมด จะเป็นลักษณะของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก แล้วเราลองมาดูสิคะ ภาพที่โจทย์ให้มานะคะ ให้สังเกตว่ามีลักษณะใดบ้าง ภาพแรกนะคะ แล้วก็มาดูภาพสูงๆ แล้วก็ดูภาพสีเขียวนี้นะคะ ว่าคล้ายกับภาพใด ภาพแรกใช่ไหมคะ ต่อไปทรงสูงๆ ก็เหมือนกับสีเขียวนี้ใช่ไหมคะ เราก็เขียนหมายเลข1เลยค่ะ เขียนหมายเลข1 แล้วก็มีภาพสีฟ้านะคะ ก็จะมีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากอยู่ทั้งหมด 3 รูปนะคะ ต่อไปเขียน 2 บนทรงกลม ทรงกลมนะคะจะเล็กหรือใหญ่ ทั้งหมดที่มีลักษณะแบบนี้เป็นทรงกลม มาดูสิคะที่เป็นทรงกลมก็มีภาพสีฟ้า ภาพไหนอีกคะ ภาพสีม่วงนะคะ ที่เป็นทรงกลมก็จะมีอยู่ 2 รูป เขียน 3 บนทรงกระบอก มาดูสิคะ ทรงกระบอก ทรงกระบอกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นทรงกระบอกแนวตั้ง หรือว่าทรงกระบอกแนวตั้งแต่สั้นก็ได้นะคะ หรือว่าทรงกระบอกแนวนอนก็ได้ ก็จะเป็นภาพนี้นะคะ ภาพที่2 เขียนหมายเลข3ค่ะ เป็นทรงกระบอก มีอีกไหมคะที่เป็นทรงกระบอก ก็คือภาพสีเขียวนี้นะคะเป็นทรงกระบอกเขียนหมายเลข3ไม่มีแล้วนะคะต่อไปเขียน4บนกรวย ทั้งหมดนี้เป็นกรวยนะคะ เรามาดูซิคะว่ามีภาพใดบ้างที่เป็นกรวย ภาพนี้นะคะที่อยู่ตรงกลาง เขียนหมายเลข4แล้วก็ภาพสุดท้ายนะคะ เขียนหมายเลข4เราก็จะเขียนหมายเลข1บนทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากได้ทั้งหมด3รูปนะคะหมายเลข1หมายเลข1หมายเลข1เขียน2บนทรงกลมนะคะ เขียน2บนทรงกลม เขียน2บนทรงกลม เขียน3บนทรงกระบอกเขียน3บนทรงกระบอก เขียน3บนทรงกระบอก เขียน4บนกรวย เขียน4บนกรวยนะคะเขียน4บนกรวย